สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ วันนี้อากาศ ยามเช้า สดชื่น เช้าๆอย่างนี้จะต้อง จิบกาแฟร้อนๆนี่ กาแฟร้อนๆแล้วก็ วันนี้ ไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวจ้ะมีโจ๊กด้วยนะจ๊ะนี่โจ๊ก โจ๊กก็น่าทานนะ นี่นี่เดี๋ยวให้มาดูโจ๊กก่อน ให้มาดูโจ๊กนี่ เห็นไหมคะโจ๊ก โจ๊กแล้วก็ไข่กระทะ นี่ กาแฟเห็นไหม เห็นกาแฟไหมคะนี่ <coughs> เนี่ยยามเช้าเนี่ยมีแค่นี้ก็ อิ่มอยู่ท้องแล้ว อาหารเช้าของเรา กาแฟร้อนๆกับโจ๊กร้อนๆและก็ไข่กระทะร้อนๆ อันนี้คือมะม่วงบ้านเราเองจ้า <laughs> มะม่วงใบใหญ่นะเนี่ย ใบใหญ่มาก ใบนี้แบบน่ากิน เรามากินอาหารเช้ากันเนาะ มากินอาหารเช้ากันเถอะ นี่ อาหารเช้าเรา นี่มีโจ๊กนะคะอาหารเช้า อาหารเช้าเรามีโจ๊กมีกาแฟ จิบกาแฟร้อนๆกับบรรยากาศเช้าๆยามเช้า อันนี้ แม่ออนำเสนอ ตำลึงค่ะ ดูสิ แตกยอดอย่างงามเลยไม่ได้ตั้งใจปลูกขึ้นเองเนี่ย เก็บกินได้ทุกวัน วันนี้เก็บไปพรุ่งนี้ก็มีอีกเก็บกินได้ทุกวัน ดี เขาถึงพูดกัน เขาถึงบอกว่า ผักสวนครัวรั้วกินได้นี่ค่ะ <laughs> นี่คือของจริงเลยค่ะรั้วกินได้ อะไรคะ ดาราหน้ากล้องว่าไงลูก เอาอะไรลูก เอาอะไรคะ จ๋าลูกจ๋ากินกาแฟกับแม่ไหมล่ะลูก <laughs> มาลองมาลอง ให้แม่จิบกาแฟก่อนนะลูกนะ ให้แม่จิบกาแฟร้อนๆก่อนนะคะ <laughs> อ้าวนั่นนั่น ข้ามรุ่นแล้ว ลูกเอ้ย เอาที่สบายใจ อร่อย เช้าเช้าจิบกาแฟร้อนๆ อร่อยจริงๆเนี่ย เพื่อนๆ FC มากินข้าวเช้ากัน แมวไม่ใช่ แม่ชวน FC มากินข้าวกันยามเช้า ไม่ใช่ชวนแมวนะคะ <laughs> เช้าเช้านี้บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะ นั่งชิวๆ หน้าบ้านก็สดชื่นแหละ บรรยากาศดีมาก อร่อยจริงๆอ่ะ โอ้โห กับบรรยากาศอย่างนี้ ต้นมะเขือ ต้นมะเขือนี่ก็ดูดิ ออกลูกแหละ เนี่ย ให้ลูกกิน แทบทุกอาทิตย์นั่นแหละ อาทิตย์หนึ่งก็ได้นะ อย่างบางทีก็ออกเยอะก็10กว่าใบ 20ใบ อย่างไม่มีก็เนี่ย 5-6 ใบ ให้เรากินทุกวันนะเนี่ย เขาใจดีออกให้เรากินทุกวันเลย อย่างตำลึงนี่ก็ทุกวันค่ะ เขาก็ใจดีให้เรากินทุกวัน <laughs> ดูสิ ดูดิ ยอดอย่างงามเลยอะ งามจริงๆเลยนะเนี่ย ดูดิ ออกให้เรากินทุกวันเหมือนกันนะตำลึง มะเขือดูสิ ก็แตกลูกเนี่ยเห็นไหม เยอะ นี่ไงลูก นี่ก็ลูก นี่ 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 นี่ก็ลูก ออกให้เรากิน แทบทุกวัน อาทิตย์หนึ่งเราก็ได้กิน2หน3หนเลยนะ มะเขือเนี่ย ออกให้เรากินทุกวันเลย FC ถ้าอยู่บ้านว่างๆอ่ะ อยากจะแบบไม่ให้เหงาอ่ะ ลองมา มีพื้นที่เล็กๆอย่างเงี้ย ลองมาพรวนดินหรือว่าปลูกในกระถางก็ได้นะ ปลูกในกระถางก็ได้เขาก็ขึ้นนะ ขึ้นมาแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อย อย่างที่เคยลองย้อนไปดูคลิป หลัง ที่เคยทำให้ทำปุ๋ย ทำแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ชีวพืชอะไรพวกนี้ที่ ผสมเป็นปุ๋ยคือ มี M100 มีไข่ มีผงชูรส และก็น้ำ ผสมให้เข้ากัน มาทำเป็นปุ๋ย รดต้นไม้ งามค่ะ งามจริง ลองย้อนไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะคะ นี่ งามจริงๆ เนี่ยถ้าเราปลูกในกระถางก็ได้ กระถางก็ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะ แล้วก็พรวนดินดีๆ งามค่ะ ออกลูกให้กินอยู่แล้ว ที่น้อยๆก็ปลูกได้ อย่าง FC อยู่บ้านมีที่ไม่เยอะมากก็ปลูกได้นะคะ พรวนดินปลูกได้ อยู่ว่างๆก็ลองทำดู ไม่หนัก ไม่วุ่นวาย ทำได้ ลองทำดูนะคะ FC เพราะว่า แม่ออลองทำแล้วอะ ก็เนี่ยก็ได้ผลผลิตดีเนี่ย อย่างเงี้ยผลผลิตดี ตัดไปหลายรอบแล้วนะ เนี่ยพ่อเปี๊ยกก็ว่าจะตัดอีกแล้วแม่ออบอกว่าอย่าเพิ่งตัดเลย <laughs> ถ้าอยากจะนั่นก็แต่งสาวให้คือ ริบใบออก ริบใบออกให้หมด แล้วเขาไม่ตายนะ ริบใบออกคือเหมือนแต่งสาวให้เขา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกลูกมาให้อีก เขาก็ไม่ตายนะอย่างนั้นนะดีฝ่า อย่าไปตัดเขาทิ้ง คือตัดกิ่งที่มันระยงระยาตัดออกได้นิดๆหน่อยๆได้ แต่อย่าตัดหมด ก็คือว่าถ้านั่นก็คือแต่งสาว ตัดใบอย่างเดียว เนี่ย แล้วก็มีลูกแมวตัวนี้นะสงสารผอม เนี่ยเคยไปหาหมอแล้วนะเนี่ย พาไปหาหมอมา รักษาจนหาย เพราะว่าโดนกัดไง โดนกัดตรงท้องอะ่ะ แบบว่าแผลใหญ่มาก ต้องพาไปหาหมอ อันนี้ก็เก็บมาเลี้ยง อยู่ใต้ท้องรถก็เก็บมาเลี้ยง <laughs> ด้วยความสงสาร ความสงสารของเราแมวก็เลยมีเยอะ ผิดปกติ <laughs> FC ยามเช้านี้ก็จิบกาแฟร้อนๆไปกันนะคะ แล้วก็ กินโจ๊ก อันนี้แม่ออก็ทำโจ๊กแบบ โจ๊กซองนะ กินง่าย แค่ต้มน้ำให้เดือด ใส่โจ๊กลงไปคนๆแล้วก็ใส่ไข่ แล้วชิมก่อน ถ้ารสชาติยังไม่ถูกใจแล้วก็ปรุงเล็กๆน้อยๆตามที่เราอยากปรุง แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เนี่ยอย่างโจ๊กนี่ก็กินง่ายนะ อร่อย อร่อยจริงๆ แล้วไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกบ้านนี่เสียเวลา ง่ายๆ กินง่ายๆทำเองได้ แล้วก็อร่อยด้วย อย่างไข่กระทะนี่ก็ทำเอง แต่ไข่มันแตกไปหน่อย แต่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็อร่อย ใส่แค่ซอสกับพริกไทย อร่อยแล้ว <laughs> แล้วเป็นไรอะตังมานอนตักแม่เนี่ยหืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ ว่าจะมีอะไรมานำเสนอหรือจะพามาดูอะไร แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่เรามาดูกันก่อน นี่ มะเขือได้กินจริงๆ แล้วดูตำลึงเดี๋ยวให้ FC ดูตำลึง นี่ที่แม่ออไม่ได้ตั้งใจปลูกนะนี่ แต่ขึ้นเองเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย งามไหมคะ โอ้โห งามไหมคะ นี่ขึ้นเอง อย่างงามเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้แม่ออเก็บไปกินจิ้มน้ำพริก แทงยอดอย่างสวยงามมากเลยอันนี้นี่ก็มะเขือเนี่ย เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเช้านี้แม่ออก็จะเก็บไปจิ้มน้ำพริกเนี่ย นี่ แม่ออได้เก็บไปจิ้มน้ำพริกเห็นไหมคะ ได้หลายใบอยู่นะ ต้องหาเพราะว่าเขาชอบแบบหลบๆมองไม่เห็น <laughs> ค่ะบ๊ายบาย